ตอนนี้บุ๊กก็กำลังจะทำผัดกะเพราอกไก่นะคะ ก็อกไก่ที่หมักไว้เมื่อวานนี่ เอามาทำนะ แต่ว่าอกไก่เนี่ยบุ๊กจะเอาไปสับด้วยให้มันเป็นแบบอกไก่สับ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากสับก็สามารถใช้เครื่องปั่นแทนได้ เพราะว่าใช้เครื่องปั่นมันก็จะละเอียดเหมือนกัน ตอนนี้ก็หั่นผักเรียบร้อยแล้ว นี่ มีเห็ดนะคะ มีหัวหอมใหญ่ มี <coughs> ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มีแครอทด้วย เห็นไหมเอ่ย เมื่อกี้ลืมบอกไปสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำผัดกะเพราก็คือ ใบกะเพราค่ะ ลืมไปว่ายังไม่ได้เด็ดใบกะเพราเลย เดี๋ยวขอเด็ดใบกะเพราแป๊บหนึ่ง นี่เป็นใบกะเพราแบบใบเล็กเนาะ ใบเล็กเนี่ยมันจะหอมกว่าใบใหญ่นะคะ อันนี้ซื้อที่ตลาดนัดเมื่อวานเลย ต่อไปส่วนของพริกนะคะ บุ๊กจะใช้พริกสองแบบเลย พริกจินดาแล้วก็พริกขี้หนูค่ะ เพราะว่าพริกจินดาเนี่ยมันจะหอมแล้วมันก็จะแบบทำแล้วสีมันจะสวยไง แต่ส่วนพริกขี้หนูเนี่ยมันก็จะให้ความเผ็ด สำหรับสายแซ่บอย่างเราเนี่ยก็ขอเผ็ดๆหน่อยละกันนะคะ กินอาหารจืดชืดมันไม่อร่อย ตอนนี้ก็รู้สึกว่า <coughs> มันละเอียดในระดับหนึ่งแหละ พอแล้วแหละเนาะ ไป เอาไปผัดกันดีกว่า โอ้ ปกติก็จะใช้น้ำมันมะกอกเนาะ น้ำมันมะกอกที่เอาไว้ผัดได้ แต่กระเทียมมันจะทำให้หอมแล้วก็อร่อยขึ้น ก็จะสับใส่มาเยอะนิดนึง ใส่พริกด้วยค่ะ ปั๊ม อันนี้มือนึงใช้ถือกล้องอีกมือนึงผัดไปด้วย มันก็อาจจะ ทุลักทุเลนิดนึง นี่ใส่หอมหัวใหญ่ไปด้วย อ่ะ มันจะได้รสหวานจากธรรมชาติค่ะ แล้วก็เห็ดแครอท ใส่ให้หมดเลย อ่ะ มาขอชิมก่อนว่ารสชาติได้หรือยัง ก่อนที่เราจะปรุงนะคะ ยังไม่ค่อยได้ ก็จะใส่ซีอิ๊วขาว นิดหน่อย ประมาณนี้ ใส่ทอดหอยนางรมอีกนิดนึงพอ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ในวันนี้บุ๊กใส่น้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะ จริงๆถ้าไม่มีก็ใส่หญ้าหวานแทนก็ได้ ชิมก่อน อืม อร่อยแล้ว สุดท้ายอย่าลืมใส่ใบกะเพรา เก็บเอาไว้ใส่ท้ายสุดเลยนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยใบมันจะดำช้ำแล้วก็ไม่สวยเลย เสร็จแล้วปิดไฟ มาแล้ว ซึ่งผัดกะเพราในวันนี้นะคะ บุ๊คคิดว่าเก็บไว้กินได้สองมื้อเลย ก็เดี๋ยวจะเอาใส่กล่องแก้ว แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็น ครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งก็จะกินตอนนี้เลย ส่วนอันนี้ก็จะเอาไปกินกับข้าว อ้อ มีไข่ดาวด้วย เดี๋ยวทำไข่ดาวแป๊บ ไข่ดาวของเราจะไม่มีน้ำมันสักหยดเพราะว่าใช้กระทะเทฟลอนแบบนี้นะคะ วันนี้จะกินไข่สองฟอง ลดไฟนะคะ เป็นไฟอ่อนลงนิดนึง ไข่แดงมันจะได้สุก บางคนอาจจะชอบกินไข่แดงดิบๆก็ไม่ต้องลด แต่ถ้าใครชอบกินไข่แดงสุกนิดนึงก็ลดไฟให้เป็นไฟอ่อนเนาะ ถ้ามีฝาปิดแบบนี้ก็จะดีนะคะ ก็จะทำให้ไข่แดงอ่ะมันสุกไวขึ้น สวยงามน่ากินเนี่ยแหละ บุ๊กชอบไข่ประมาณนี้แหละ เสร็จแล้ว ปิดไฟ นี่เห็นไหม ไม่ต้องใช้น้ำมันสักหยดเลยค่ะทุกคน เอาไปตักใส่จานกันดีกว่า อ่าสำหรับใครที่ถามว่าใช้กระทะอะไรก็ อุ้ยของบุ๊กก็ใช้เป็นของยี่ห้อนี้นะ จริงๆมันมีหลายยี่ห้ออ่ะ คือไม่ได้มียี่ห้ออันไหนที่แบบตายตัวเลย มาแล้วตักข้าวนะคะ นี่เป็นข้าวกล้องผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ก็ใส่ผักเพิ่มด้วย อย่างที่บอกกินผักเยอะๆ ช่วยทำให้อิ่มนาน แล้วก็แคลอรี่ต่ำด้วย มีแตงกวานะคะ ผักคอส ก็คือไข่ดาวค่ะทุกคน สองฟอง ชิง กินแล้วนะคะทุกคน วางไม่ถูกเลย อืม อร่อย นี่ กินแบบนี้ก็ดีนะ เอาผักมาใช่ไหม แล้วก็ตักข้าว และผัดกะเพราลงไปแบบนี้ หน้าตามันก็จะเป็นแบบเหมือนทาโก้เลยเห็นไหมทุกคน แล้วก็มา ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วเพิ่งทำงานเสร็จก็ไม่มีเวลาไปสวนสาธารณะแล้วเพราะว่าหนึ่งรถติดสองก็คือเวลาน้อยถ้าไปถึงมันก็มืดพอดีก็เลยจะวิ่งในรอบหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะก็จะวิ่งไปเรื่อยๆก็วันนี้นะคะเวลาน้อยบุ๊กก็เลยจะวิ่งแบบ interval ค่ะก็คือวิ่งหนักสลับเบาเนาะก็หมายความว่าบุ๊กก็จะวิ่งเร็วแบบเร็วแบบเหมือนวิ่งหนีผีอะแบบให้เหนื่อยที่สุดอะสามสิบวินาทีอะแล้วก็จะพักเป็นวิ่งธรรมดาวิ่งปกติที่แบบให้เราหายใจทันอะประมาณหนึ่งนาทีครึ่งอ่าทำแบบนี้สลับวนไปเรื่อยๆจนครบสามสิบนาทีค่ะไปแล้ว วิ่งเสร็จแล้วนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวบุ๊กจะขึ้นไปเวทกันค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเวทตามคลิปใน YouTube ใน channel ตัวเองนั่นแหละเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นคลิปไหน ในส่วนวันนี้นะคะบุ๊กจะออกตามคลิปนี้ เวททั่วร่างสิบห้านาทีสำหรับคนมีเวลาน้อยนะคะก็จะออกทั้งหมดสองเซตด้วยกันรวมเป็นสามสิบนาที ไป ในคลิปใช้ดัมเบลสองกิโลนะคะแต่วันนี้บุ๊กใช้ดัมเบลสามกิโล จบแล้ว สามสิบ นาทีเวททั่วร่าง ตอนนี้รู้สึก ปวดกล้ามเนื้อจริงๆ ก็เริ่มรู้สึกหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็กินอาหารเย็นค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยใกล้จะเป็นประจำเดือนแล้ว เรารู้สึกว่าอยากกินอะไรที่มันแบบ เผ็ดๆ แซ่บๆ อะไรอย่างนี้ถูกไหม แต่ก็คิดอยู่ว่าจะกินอะไรดี แล้วปรากฏว่าคุณแม่เหมือนรู้ใจ ซื้อเมี่ยงปลาเผามาให้กินค่ะ ซึ่งไอ้เมี่ยงปลาเผาเนี่ยมันเป็นอาหารที่ healthy มากเลยนะ แล้วก็แบบมันมีน้ำจิ้มใช่ไหม แล้วน้ำจิ้มมันอ่ะก็จะมีรสชาติแบบเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ ซึ่งมันตอบโจทย์มากๆเลยค่ะในวันนี้ ก็คิดว่าเย็นนี้ก็จะกินเมี่ยงปลาเผานะคะ ก็ มีความสุขไปอาบน้ำละ ผักแบบว่าเยอะมาก แล้วก็มี carb จากเส้นเห็นไหมมีเส้นหมี่ให้ด้วย แล้วก็กินกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเนี่ยก็ไม่ต้องจิ้มเยอะ เพราะว่าน้ำจิ้มมันก็มีน้ำตาลแล้วก็มีแคลอรี่เหมือนกัน จิ้มพอประมาณพอ Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นนอนยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้แปรงฟันใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าเปลี่ยนชุดเรียบร้อยใส่ sport bra กับกางเกงเนาะ แล้วก็จะมาออกกำลังกายแบบด่วนๆกันไปเลยค่ะ เช้านี้ก็จะออก สามสิบ นาทีค่ะ โดยบุ๊กก็จะออกทั้งหมด สอง คลิปด้วยกัน โดยคลิปแรกเนี่ยเป็นคลิปออกกำลังกายหน้าท้องนะคะ แบบยืน ยี่สิบ นาทีนะคะ จะทำหนึ่งรอบ และอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นคลิปออกกำลังกายบริหารพุงล่างนะคะ อีก สิบ นาที หนึ่งรอบค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเน้นในส่วนของหน้าท้องกันค่ะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ สามสิบ นาที เป็น สามสิบ นาทีที่มีค่ามากดูเหงื่อสิ ก็ขออภัยในสิวด้วยนะคะ เพราะว่าใกล้จะเป็นประจำเดือนแล้ว สิวขึ้น เออ ถ้าใครมีเวลาน้อยเนี่ย บุ๊กแนะนำให้ตื่นก่อนเวลาประมาณ สามสิบ นาที แล้วก็มาออกกำลังกายตามคลิปอยู่บ้านแบบนี้ ประหยัดเวลาไปได้เยอะ แล้วก็ได้ผลดีด้วย ทำให้เราเนี่ยสามารถมีหุ่นที่ firm ขึ้นได้นะคะ ไม่ต้องแบบเสียเวลาไปยิมอะไรเลย แล้วเดี๋ยววันนี้บุ๊กคิดว่าบุ๊กจะไม่ออกกำลังกายอะไรแหละ เนื่องจากว่างานยังไม่เสร็จต้องไปตัดต่อวิดีโอต่อนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันมื้อกลางวันค่ะ มาแล้วอาหารกลางวันวันนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย ผัดกะเพราอกไก่ที่เหลือไว้เมื่อวานเอามาอุ่นนะคะ แล้วก็เป็นผักเยอะมาก วันนี้ไม่มีไข่แต่ว่า มีน้ำพริกปลาสลิดฟูมาเพิ่มเติมนะคะ อร่อยแซ่บๆ บอกแล้วว่าช่วงนี้อยากกินอะไรแซ่บๆ แล้วก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่โดนกลับบังหมดเลย นี่บุ๊กก็จะกินประมาณนี้วันนี้กินประมาณบ่ายหนึ่งค่ะเพราะว่า มัวแต่ตัดคลิปเพลิน นี่คลิปออกกำลังกายนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าบุ๊กทำงานอะไรตอนนี้นะคะบุ๊กก็เปิดบริษัทกับที่บ้านเนาะรับผลิตสื่อออนไลน์แล้วก็แบบเขียนเว็บเขียนโปรแกรมแบบที่เราเรียนมาด้วย อันนี้ก็กำลังตัดคลิปลง YouTube อ๋อเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนี่ไง ใครอยากดูบ้าง <laughs> และมื้อเย็นวันนี้นะคะบุ๊กก็จะกินกรีกโยเกิร์ตค่ะซึ่งกรีกโยเกิร์ตเนี่ยมันมีโปรตีนสูงมากเมื่อเทียบกับโยเกิร์ตธรรมดาเนาะก็จะใส่ไปประมาณ สามช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ นี่เป็นเสาวรสค่ะเสาวรสนี่มันก็จะมีรสชาติคือกรีกโยเกิร์ตเนี่ยมันก็เปรี้ยวอยู่แล้วแหละแต่มันไม่ค่อยมีรสชาติไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ เราก็จะใส่เสาวรสเพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ด้วยค่ะ ต่อไปแล้วก็ใส่เคปกูสเบอร์รี่ด้วยนะคะนี่ก็อร่อยมากบุ๊กชอบกินอันนี้แกะเปลือกแล้วก็ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อมาก็เป็นบลูเบอร์รี่แช่แข็งค่ะ มันราคาถูกกว่าบลูเบอร์รี่แบบสดเนาะเราก็เก็บไปได้นานด้วย อืมมันก็จะแบบมีความแบบเหมือนไอติมอะอร่อยดีบุ๊กชอบ และต่อไปก็นี่ค่ะกราโนล่า ใส่ลงไปเลยและสุดท้ายนะคะก็คือเมล็ดเจียค่ะบุ๊กจะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนนี่ เมล็ดเจียเนี่ยมันมีไฟเบอร์นะคะมีโอเมก้าแล้วก็มีไขมันดีมีแคลเซียมแล้วก็มีโปรตีนด้วยมีประโยชน์มากเลย เสร็จแล้วมื้อเย็นของบุ๊กวันนี้ค่ะ น่ากินไหมทุกคนบอกเลยว่าถ้วยนี้เนี่ยสารอาหารครบถ้วนเลยค่ะ